มาพี่น้องมื้อนี้ยายนงเฮ็ดแจ่ว เฮ็ดแจ่วเฮ็ดป่นน่ะค่ะมื้อนี้ คิดอยากกินเนาะ เฮ็ดแจ่วเฮ็ดป่นบ้านเฮาละบ่อึดแต่แนวสิกินดอกค่ะนำบ้านเฮานี่ ว่าแต่เฮาหมั่นว่าแต่เฮาดูเฮาหมั่น นี่ค่ะคิดอยากกินแจ่วแบบนี้ ก็เลยจัดนี่ไหมคะ อยากกินแจ่วพริก ผงๆแบบนี้ก็เลยจัดนะคะ ก็เอิ้นกับไอ้ ผัดกะเพรานี่ค่ะ กับ ผัดกะเพราไก่ ค่ะผัดกะเพราไก่ อืม สีสันเบิ่งแล้วก็น่ากินน่ากินพี่น้อง ก็ใส่น้อยๆเฮ็ดใส่กะเพราน้อยๆ แล้วเดี๋ยวเบิ่งก็ เป็นตาเผ็ดดอกแต่แซ่บค่ะเฮ็ดแล้วแซ่บมากๆเลย ผัดกะเพราไก่มาพี่น้องมามามากินนำกัน ค่ะ บ่ได้เฮ็ดหลายดอกเฮ็ด แค่นี้ค่ะผัก ก็มีผักกาดขาวนี่แหละค่ะ ผักกาดเอ่อ ผักผักกาดหยอกับกะหล่ำ ผักก็หลายอยู่ค่ะ ผักนี่ก็หลายอย่างหลายแนวอยู่บ้านเฮานี่อันนี้มันซื้อเอาเด้ค่ะผักกะหล่ำกับผักกาดอันนี้ซื้อเอา ซื้อมาจากตลาดอัน แล้วมันเหลือเนาะค่ะ ก็เลยเอามากินกับแจ่วนี่ล่ะกินกับแจ่วกับป่นบ้านเฮาเนี่ยล่ะ พี่น้อง แซ่บแซ่บกาบใหญ่ๆอันก้านใหญ่ๆอันนี้มันผักไอ้นำรั้วนำสวนบ้านเฮาดอกบ่อึดดอกค่ะ บ่อึดผักดอกค่ะนำรั้วนำสวนนี่พวกอันปีกล้วยพวกอัน ยอดผักนี่ ว่าแต่เฮาหมั่นหาว่าแต่เฮาย่าง หมั่นหานำข้างสวนนำนี่บ่อึดแต่แนวสิอยู่สิกิน บ่อึดแนวอยู่แนวกินกินตามประสาคนบ้านบ้านเฮานี่ล่ะเนาะค่ะ กินตามคนประสาบ้านบ้านกินง่ายอยู่ง่ายคนบ้านบ้านเฮาก็ส่ำนี้เฮาก็มีความสุขแล้วค่ะ มีความสุขแบบบ้านบ้านนี่ค่ะ ยายนงก็ มีความสุขแบบบ้านบ้านอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาแหละเนาะค่ะเนาะ บ่หรูบ่หรา แต่ก็มีความสุข นี่ค่ะ มามาค่ะ กินมื้อนี้กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง ยายนงกินกับข้าวเหนียวเด้อค่ะ คุย แจ่ว หวดอัน อันนั้นห่าวผักลวกแหมโอ้ยเข้ากันคักพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ลวกซุมื้อดอก ก็บ่ได้ลวกซุมื้อดอกผักก็เลยมื้อใดเฮามีเวลาเฮาก็ย่างเลาะหา บ่ว่าผักตำนิลผักขมน้อยผักโอ้ยหลายพี่น้องเอ้ย บ้านเฮามันบ่อึดแต่แนวสิอยู่สิกิน ว่าแต่เฮามันเนาะพี่น้อง มื้อนี้หิว ก็เลยจัดแบบนี้ มาจ้ะมา มากินนำกัน พี่น้อง นอกจากผักอันนี้แล้วก็มี ผักบักเขือสองสามหน่วย บักเขือบ้านเฮา สองสามหน่วยกับผักเกษตร หน่วยผักเกษตร ในหน่วยอ่อนๆมาเนี่ยผักเกษตรหน่วยอ่อนมา กับยอด ผักเกษตรกับยอดกับอันเกษตรบกเกษตรบ้านเฮาไหมคะผักเกษตรบ้านเฮานั่นล่ะ มามาค่ะ